ง นี่ยังก่อน บ้านยังก่อน ก็ถือปานนี่ตัวเฮ็ดข่อยตกใจหมด
เอา เจ้าสิว่าสวัสดีจ้าใส่ผู้14 15คนหนึ่งอะนะ
ก็นั่งอยู่นี่ดิ
ไผ
เนี่ย
อายุเจ้าน่ะ
พศเกิดกู
โอ้ยเถ่ากายแข็งเลยเว้ย
เอาก็ 14บ่ล่ะฉัน
คอยละหลงน้ำเว้ย เขาออดิชั่นแต่14 15
เอ้ยขันขึ้นศาลกระสูกูไม่ได้ดอกขันกูว่าพ่อชอ14ได้หนักอ่ะกูชนะเบิดปี เป็นแค่ไหนพี่น้องเอ้ยบ่ต้องไปย่านดอกเด้อฝนน่ะ
ได้ยัง
มันบ่มีแล้วตอนนี้ สิมาอีกเทื่อนึงประมาณตี 3 ตี 4
มันจะมาอย่างย่ำนั้นเด็กวันนั้นเขานอนหลับหมดแล้ว
เอากูพยากรณ์เบิ่งหามันถือ
มาตัวพีตัวน้องให้ยัง โชคดีตัวจังตกมาใส่อ้อยใส่มันเพิ่นน่ะ
โอ้ย นั่นแล้ว บ่ว่าแล้วมูลคนดากจืนหมดเดี๋ยวนี้
เอามาป่วยแต่เว้นแดด
ขั้นยุบยุบยิบยิบไปเลย โอ้สิเกาก็อยากอายคน
เฮ็ดจะได้สั่น
บิด บิดเอาตูดเอา
โอ้ยอย่าจะไปว่าตัวจีบตัวเดียวเลยตัวเว้ย ปานหูจักเลยเถอะ
ใส่ให้หลานลูกข่อยได้เด้อยางลงไปหัน พากันเฮ็ดบุญ มื้อนี้งานฟรีซ้ำนะ
งานฟรีงาน ทำบุญแจกเขา
แม่น
แจกเขาหรือทำบุญอุทิศส่วนกุศล
ขอบคุณเจ้าภาพน้ำที่ไว้ว่างใจสาวน้อยเพชรบ้านแพง
ครับสัญญาแต่หลายปีแล้วเด้นี่
แม่นบ่ คันแม่นข่อยเฮ็ดแนวนี่เด้
เฮ็ดแบบไหน
ให้พี่น้องเขามาฟรีเบิด พอเขามาเบิดแล้วเอารถสัพพสีมาล้อมบัด
ล้อมให้หยัง
ข่อยสิเก็บตอนออกบัด
เจ้าภาพเพิ่นศรัทธาไง เพิ่นจะมาเอาอย่างซ้ำนี่เพิ่นรวยบ่แห้งแล้ว
เพิ่นจุดผู้ว่างหันตื่นตาตื่นใจ
ธรรมดางานยิ่งใหญ่งานพระเยซูเนาะ
มีแม่ใหญ่อันนึงเขาบ่เอิ้นผู้คือหมู่
อ๋อแล้วคือสิบ่เอิ้นคือหมู่เลยนี่
ไปเข้าห้องน้ำ เพราะแต่เพิ่นจุดผู้ ตึ้มโอ้ยหี
ว่าหยังก่อน
แล้วก็เอิ้นผู้แล้วเอิ้นหีมันนะ
แล้วตกใจ
แล้วตกใจดิน่ะ ดีก็บ่ว่าหีหล่นอีกอ่ะเขาว่ากูเคลียร์หาจนหญ้าตายไปเลย
โอ้ยมันบ่ถือหวยบ่แดงใครตัว
มาหอดแต่วีแต่เว้นเขาไปวัดไปนอนอยู่ในวัดมันเย็นดี
เอาคือบ่นอนโรงเรียนพอเพิ่นเปิดให้ทั้งด้านหลัง
เอาอยู่นี่กับคนหลายแล้วก็เลยไปนอนอยู่วัด มีโอกาสได้ไปขอพร
โอ้ยแล้วเพิ่นว่าจังได๋บัดนี้
เพิ่นว่าพรหมดพนะหลวงพ่อก็ได้เหลือแต่มีทีมพนะ
ก็เป็นตะกิบตัวเด่นเว้ย
พ่อค้าแม่ขายก็ดีใจน้ำอยู่ดอกมือเนี่ย
ดีจะได้ฝนตกข้ามบนนางอ้วก็ยันลูกชิ้นเน่าอยู่
ขายพอดี
บ่ได้ขายแล้วนะ
เอาจังที่มาคืนนี่คอยเล่นอยู่บ้านดุงเขาเอาสูตรคอยไปใส่ แม่ข้าบ่ได้มายืนขาแข็งป่านนี้ เบิดเดียวนั่นเลย
คือขายดีแท้
มันบ่ได้ขายดีเขาบอกแล้วว่าสูตรคอยนี่หมดเดี๋ยวนี้
มีสูตรดีบอกพี่น้องพ่อค้าแม่ขาย
แม่ค้าเอ้ยทุกร้านเอาสูตรคอยไปใช้เอาป้ายสีขาวมาติดทุกร้านเลยเราเขียนข้อความใส่
เขียนว่า
โรงทาน ถ้าว่าเบิดมาเตะปากอีมอดโลด กูนี่แหละเข้าแถวก้อนหมู่
แม่นแล้วได้ยินข่าวว่ามีโรงทานอยู่บ้านไหนเอาสลิงบนเลยไป
มองได้แจกถุงยังชีพกูเหมารถไปเลย รับแล้วกูก็ไปเอาไปไว้รถละให้หลานกูมาเข้าแถวต่อเขา กูฉลาดว่ะ อันนั้นล่ะพี่น้องเอ้ยจังไหนจังไหนก็มวนน้ำกันจนหอดหน้าที่สุดท้าย
เออ อยู่นำกันจนแจ้ง
ขอบคุณค่ะโอ้ยนี่ก็ติดตามน้ำเบิงตลอดก็นี่ก็ได้
เออ
นั่นแล้ว
ยังเหลียวบ่เห็นตารางเลยจะเป็นยังไงในจันเบ็นเลย
ผู้ใด
เฮาเนี่ยแหละเรื่องไปตารางก็เห็นหยังจากแนวเลย
บ่คือว่าสิบ่เห็น
มืดตึ๊บแล้วนะทางนี้เนาะ
เอาทั้งนี้ตั้งเป็นหนึ่งสัตว์ตัวขันตะเวนตกดินแล้วแน่บ่เห็นหยังหมดทั้งนี้ มันจังทีง่ายนี่
ไม่ ได้กระต่ายหยังกันเลย
กระตั้งไม่ไพ่ ง่ายนั่นมาจากโคราช มาจากโคราช
เออ
นั่งรถทั่วมาลงอันกลุ่มพม่านี่แหละ
เออ
แล้วก็ต่อรถมาอีก
เออ
ต่อเข้ามาแน่นี่มันก็มิตรปลาเนาะ
มีตาป่า
ตลอดทางอยู่แถวอีหยังก็อันแถวเขาสวนกวางเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาก็ให้จุดปลาเด้อพี่น้องเด้อ
นั่นแหละพี่น้องปลูกอ้อยอยู่นี่ยากอยู่ได้นี่
อันแม่นหยังอีพ่อ โอ้ยกูก็ว่าไม่ผู้ใด
มันไผสนะ
เพราะไงอ้วนกันนี่
เอาแม่นอยู่ติ
เออหูจักกัน
หูจักกันกับเราอยู่น่ะ
หูจักอยู่
เอาซื้ออีหลีเราซื้อวางได้ก่อน
เราซื้ออ้วนอัว
นามสกุลแล้ว
นามสกุลม้วยหน้าหาน นี่ล่ะส่งนี่ล่ะใส่หมวกจังสิล่ะ
นี่หยัง
เมียบอกว่าเฒ่าเจ้าไปกรีดยางแม่ว่าฉัน
เออ
แล้วก็ซึมๆไปจังน้อยเนาะ เข้าไปเลยตามเมียบอก ตื่นเช้ามาเมียไปตรวจเบิ่งมันบ่แม่นยางพารา
ไปหยังขนาด
แล้วไปกรีดต้นยูคายังไง
ว่ามันก็สิตั้งต้นอยู่ดอกเว้ย
ฉันแล้วเมายังไง เดี๋ยวนี้เขาก็ให้จุดป่าเด้อพี่น้องเด้อมันผิดกฎหมายเนี่ยเพราะไม่ผิดกฎหมายหรอกคือช่วยกันรณรงค์
แมน ใช่
ห้ามจุดป่าเพราะมันเกิด MP 2.5
โอ้ยบอกพี่ประโยชน์ไปใหญ่นี่
ไม่เพราะว่าจะไหนมันมีประโยชน์อ่ะ
โอ
แล้วบัดนี้ย้ายมาเห็นป้ายหนึ่ง
้ เออ
นั่งรถจากโคราชมาเลยเขาสวนกวางเขียนไว้บักยางคักบอกโชเฟอร์จอดมันก็บ่จอดให้ข่อย
จอดเห็นอย่างใหญ่
คันบ่นั่งกูไฟลงไปต่ำเลยแหละ
เป็นอย่าง
มันเขียนไว้นี่ไหม
เขียนว่าจังได
หยุดเผาป่ากันเถอะ
นั่นล่ะเขาเจ้าห้ามที่จอดรถไปหยังมาเนี่ย
ห้ามเผาดิบอก
เออ
เอาคือบอกว่าอย่าเผาป่าคือว่าหยุดเผาป่าเพราะว่ามันให้หยุดรถเผาป่า
โอ้ย
โอ้ยซ้ำกันกับตำรวจตั้งด่านนั่นแหละ
อืม
หยุดตรวจพะนะ แต่ว่าก็ยังตรวจอยู่ คือพอเขียนว่ากำลังตรวจกู
ขันกำลังตรวจเขาสิไปเข้าไอ้เจ้าตรวจอยู่เลย
ไม่ยังดอกเจ้าหน้าที่ตำรวจเพิ่นกันรักษาดูแลความสงบเรียบร้อยของ
แมนยิ่งช่วงนี้เทศกาลสงกรานต์เมาอย่าขับ
แมน
อันตราย
นั่นแหละ
เมื่อนี้วันที่9 ที่ 10มาแล้วใกล้เราได้สงกรานต์เราได้เล่นกันเล่นแต่อยู่ในกรอบในเขตอย่าไปล่วงสิทธิ์ของผู้อื่น
แมนพยายามขับรถละอ่านป้ายน้ำตลอดทางนั่น
อันนั้นไหน
มองใดเขาเขียนไว้ว่าโค้งอันตรายก็อย่าไป ให้ลัดทุ่งหน้าไปเลย ง่ายเป็นจังสี
เป็นยัง
ว่าสิขอมาฟังล่ำเถอะดิ
ฟังล่ำ โอ้เด็กเราได้เหรอเนาะแต่ว่าคอนเสิร์ตว่าท่านแล้วเพราะว่าเขาเจ้าภาพแล้วว่าสิเลนเวลาให้เพิ่นเพราะนั้นก็สิไปตามสเต็ปหมอลำมาท่านออกง่ายดอกเล่นไปเรื่อยๆพละกุ้งหญิงออกพละ
ไว้มั้ย ดิ เอาล่ำเด้อ
เราพ่อจะเปิดผ้าม่านกลางเห็นคนนั่งเราฟังลำ
ผู้ใดล่ะบัด
พ่อแม่เอ้ยคือบ่มีคนงามคือมีแต่ผู้เฒ่าเฒ่าแท้
แล้วเท่าพิษแม่มึงกี่ใบ มันถือกูนั่งเนี่ย
ผู้สาวไปใส่เบิดคือมีแต่ผู้เฒ่าแถว
มาถามบัตรเจ้าของมีพี่มีน้องอยู่ทั้งนี้หลายเถอะ
ว้าย พี่น้องไผ่หลายแต่ทั้งพี่ทั้งน้องแสงนี่พี่น้องไผ่เลย
ลองเศร้าหามึงดู
เอาน้องแสงอยู่ใส่น้องแสงขอเสียงหน่อยแล้ว
กูเชื่ออยู่ว่าพี่น้องมึงหลาย
สงเปื่อยสงเปื่อย ทับกุงทับกุง
ป้าหูจักอีหลีเนาะ
สามเหลี่ยมอยู่ใส่สามเหลี่ยม
ป้าบ้านสามเหลี่ยมมังมาหลาย
ฝากคนไปหาพี่น้องมันสามเหลี่ยมไม่รู้
ฝากว่าจังไหน
จ้างในหมอลำหยาเบิ่งแต่บ้านพื้นไหล
เขาสิจ้างอยู่ จ้างมือเผาพ่อมึงนั่น บอกอินเทศมึงเลย
ไม่ยัง
เขาก็มานั่งเบิ้งเลยเขาเอิ้นว่า มารวมกันประสานมิตรฉันตัว
ว่า
บ้านนู่นบ้านนี่มานั่งร่วมกันมีแต่ความรักความสามัคคีมึงเป็นไผเดี๋ยวนี้ ไปเอาไม้มาแต่ไทยผู้ใดเอาไม้ให้มึง ฮะกูเห็นแต่หมอลำคณะอื่นแหละอปพลไปกวนตลก อันนี้พี่บ้ามากวนกูวะนี่
ลอยมาบกวนบกวนแล้วว่าไม่ได้ไปมามันพี่บ้าไม่ได้แต่
มานี่ให้กูถามมึงดู
ไม่ยังอีก
เอาจังสิในฐานะที่กูเป็นคนโคราชกูจะพูดภาษาโคราช มึงเป็นคนทางไหน
ป้าก็บอกประมวลไต่แต่มึงมาเนี่ยแม่
เอาสิให้กูว่าจังได
กาฬสินธุ์
เป็นคนกาฬสินธุ์
เป็นคนกาฬสินธุ์
พระเอกพระเอก
อันนี้ ยายโคราชเด้อ
อันนี้พระเอกพระเอกคอยนี่หนุ่มน้อยหน้ามนคนกาฬสินธุ์ถิ่นผู้ไทย
โอ้ยอย่าว่าหนุ่มหน่อยหนาพ้นทุกเอ้ย
คนผู้ไทยเลยนี่
เนี่ย
ทักทายปะละทักทายพี่น้องแบบผู้ไทย
นี่แบบโคราชเด้อ สวัสดีเด้อพี่น้องคำมอดพองคุณเดชจากคนโคราชเด้อโคราชโคราช
สวัสดีพี่น้องผมอยู่กาฬสินธุ์อยู่คนภูไทยนะพี่น้องเป็นกันเลยพี่น้องบ้านเกิดบ้านเกิดมาหลายอยู่บ้าน
ไม่ยังบ้านเกิดบ้านเกิด
บ้านไก่บ้านไก่
บ้านไก่บ้านไก่เพิ่นวางสิจี
วายจังสีบ้านไก่บ้านไก่บ้าน
ภาษาแต่ละภาษาแต่กินมีเสน่ห์ของเพิ่นเองเนาะ
เป็นเอกลักษณ์
จังสมมติว่าผลหมากละไม้คือกันบ่เง
นี่คือนะ
บักเขียบ
โคราชนะ บักเขียบ น้อยหนา
บักเข็บ
เอา ห่วยมันคือจะลูกหน่อยแต่เคฟวะนี่นะ
บักเข็บ ไอ้บ้านเออสัก
บักม่วง
มะม่วง
มะม่วง
บักเขือ
มะเขือ
มะเขือ
บักแข้ง
มะเขือพวง
มะเข่ง
บักเขือเขือ
มะเขือเทศ
มะเขือคือ
เอากล้วย
กล้วย
โกย
เอาขันห้าวางสิได้แบบที่นี่
ได้เลย
ตัดต้นกล้วยเอายางกล้วยมาท่าหัวเขา ยางกล้วยย่อยโยดโยด โคราช
กูนี่
เออ
ตัดอย่างโกย เอาอย่าง
เดี๋ยว โกยนี่มันภาษาพูไทยนะ
เอากูลุยสวนมึงเลยเหรอ แม่ มึงก็ยืนไกลๆกูได้ที่ไหน ตัดยางกล้วย เอายางกล้วย
ตัดยางกล้วยแม่มึง ตัดต้นกล้วย
ตัดต้นกล้วยเอายางกล้วยมาทาหัวเขา ยางกล้วยย่อยปุ๊บ
ย่อยโยดโยดไหม
เอาบ้านกูเรียกพกพกเนาะ โคราชเลย
ผู้ไทยดิสั
ตัดต้นโกย เอาอย่างโกย มาทาหัวโคย
เอาคุณตบปากจังหวะน้ำตัวเนี่ย คนนั่งเยอะแยะมึงไปค่อยๆค่อยๆจังเลยเนี่ย
ไม่รู้พี่เลยเนาะภาษาบ้านค่อย หัวโคย
หัวเขาเนี่ย
เออ
หัวโคย
หัวโคย
โอ้
สร้างเลยตัดต้นโกยเอาอย่างโกยมาท่าหัวโคย อย่างโกยยอโยดโยด
แหมไม่น่าหรอก
แม่
วันนี้ยายลงรถทัวร์มายายรู้สึกว่าเจ็บหัวโคย
โอ้ยสมมติมื้อนี้เรียนเจ้าอยู่นี่เห็นงามงามเดี๋ยววันนี้อยู่มองเด็กเรียนเห็นป่ะเป็นรถเป็นล่าบอกนิดหน่อยมันขี่จักรยาน เด็กน้อยๆขี่จักรยานไปโรงเรียน จักรยานผ้าลม หัวเข่าถลอก
เด็กน้อยๆขับจักรยานไปโรงเรียนจักรยานพาลง หัวเขาถลอก
เด็กน้อยๆขี่จักรยานไปโรงเรียน จักรยานพาล้ม โอ้โหทะเลาะออก
กูจะพวกขี่แมมจะเทือจักรยานเนี่ย
ไปเลย
กูยานหัวโค้ยทะเลาะ เอาจังสี่ล่ำให้ฟัง
ภาษา
แล้วพ่อแม่เอ้
ว้าย
ย
พ่อแม่มึงยั่งอยู่ติเท่าบ้านนี่เอาเนื้อไม้ล่ำเนื้อไม้ให้กูเลยแม่
ละเมียเอ้ยเมีย
เอออันนี้แม่นอยู่มันหลายโพด
เออนกเขาพวงตาแม่
<laughs>